เน้นสวยรถเดิมต้องคันนี้ค่ะ TOYOTA VIGO CHAMP ปี สองพันสิบสอง มาพร้อมระบบขับสี่ โฟร์ Wheel ค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในคันนี้นะคะน้องจะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ คอนโซลนะคะจะเป็นแบบ two-tone ค่ะ และที่สำคัญน้องคันนี้นะคะ จะมาพร้อม smart cab ค่ะ cab สามารถเปิดออกได้ รถใช้งานน้อยมากๆนะคะ มาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน กว่ากิโลเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าต้องรีบมาจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะย้ำกันอีกรอบค่ะ TOYOTA VIGO CHAMP โฟร์ Wheel สี่คูณสี่ นะคะ ปี สองพันสิบสอง เป็นเครื่อง สองห้า ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab ด้วยนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ที่สำคัญผ่อนได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ อย่ารอช้าค่ะ รถสวยอยู่ไม่นานจริงๆค่ะ